เอาละครับวันนี้เสนอเมนู ต้มเนื้อเอ็นแก้วหม้อแรงดัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้ำปลาร้าไป เกลือ จุกจุกใส่จุกใส่จุก เรียบร้อย สี่สิบนาทีมาเจอกัน นะครับสี่สิบนาทีผ่านไปนะมาดูกัน โอ้ ว้าว เอาแล้วครับโอ้โหเรียบร้อย ไปเราปรุงกันครับโอ้โหเด้ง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 เอ็นแก้วเด้งเด้งไป ปรุงกัน มันกระบวยมันกระบวย ต้องต้องเป็นกระบวยแล้ว
นี่เผ็ดไหม
อืม
เผ็ดเปล่า แม่จะปรุงให้
เรียบร้อยครับต้มขมเอ็นแก้วโอ้โห ดูครับนี่เด้งๆเลย อือหือ นี่โอ้โหมากเข้าไปครับ ไม่อร่อยก็มีนี่ น้ำจิ้มขมอีกโอ้ บ้า กินข้าวกัน กับข้าวกับข้าว